ดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง พี่ป้าน้าอาทุกคนจ้า จ้า มื้อนี้กะนี่จ้า ไปตลาดนะจ๊ะเนาะ ตลาด ไปว่าไปตลาดสดตลาดใหญ่บ่ได้จ้ะพี่น้องจ้า มื้อนี้ไปตลาดนัดเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้ก็ได้อีหยังมาเบิ่งจ้ะพี่น้องจ้า นี่จ้า มื้อนี้ได้ปลานิลจ้ะพี่น้องจ้า นี่จ้ะ ได้สองถุงเนาะจ้ะเนาะ ถุงละสามโตจ้ะพี่น้อง ก็โตใหญ่อยู่จ้ะ นี่จ้ะ ถุงละ 50 บาทเนาะจ้ะเนาะ สามโต 50 ก็พอดีจะมาหมักแล้วก็ไปถ้านึ่งมื้อละโตเนาะจ้ะเนาะ หกมื้อพอดีจ้ะพี่น้องจ้า นี่จ้ะ แล้วก็ได้นี่จ้ะ อีหยังอีก ก็ได้เกลือมาไว้ถ้าหมักปลาเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ผักอีตู่จ้ะพี่น้องจ้า อันนี้อีหยัง อันนี้ว่าสิเอามากินกับตำบักหุ่งจ้ะพี่น้องจ้า ผักกระเฉดนะจ้ะ มื้อนี้ได้อีหล่าน้อยซื้อตำบักหุ่งมากินจ้า นี่จ้ะ ได้ผักกระเฉดนะจ๊ะเนาะ ผักกระเฉด ผักกระถินจ้ะ ผักกระถินบ้านเฮานะจ๊ะเนาะ ได้อีหยังอีกจ้ะ อันนี้ก็นี่จ้ะ อีหยังก็ ตะไคร้สองกำจ้ะพี่น้องจ้า ได้ตะไคร้ไว้ถ้าหมัก ไว้ถ้านึ่งปลานะจ๊ะเนาะ ได้ตะไคร้แล้วได้อีหยังแน่อีกเนาะ นี่จ้า แล้วอีหล่าน้อยก็ได้นี่จ้ะ บักม่วง มาไว้ถ้ายำเนาะจ้ะเนาะ พ่อแม่พี่น้องจ้า แล้วก็ได้กล้วยจ้ะพี่น้อง กล้วยน้ำว้านะจ๊ะเนาะ กินแล้วมีประโยชน์จ้ะ ได้กล้วยน้ำว้าสองหวีจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ นี่จ้ะ กล้วยน้ำว้านะจ๊ะเนาะ นี่จ้ะ หวีหนึ่งอีหล่าน้อยก็ได้กินไปและละ หิวหมดมื้อพี่น้อง ได้กินต้มมาม่า ข้าวบ่ตกถึงท้องนี่จ้า แล้วได้อีหยังอีก นี่จ้ะ ได้แอปเปิ้ลเนาะจ้ะเนาะ ไว้ถ้าห่อไปกินเนาะจ้ะเนาะ แอปเปิ้ลถุงละ 20 บาท จักสิแซ่บบ่แซ่บ อีหล่าน้อยบ่รู้ดอกจ้ะ ซื้อมาไว้เนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ แล้วได้ผักอีหยังแน่เนาะ นี่จ้า อีหล่าน้อยได้บักบวบ คนไทยเพิ่นเอิ้นบักบวบ บักบวบงูนะจ๊ะเนาะ นี่จ้ะ แต่ว่าอีหล่าน้อยเอิ้นบักงูเงี้ยวจ้า นี่จ้ะ เอามานึ่งใส่ปลานะจ๊ะเนาะพี่น้องจ้า อันนี้ก็ใบแมงลัก ผักอีตู่จ้ะ ซื้อกับชาวบ้าน ปู่ตาน้าอาเพิ่นมาขายนะจ๊ะเนาะ กำละ 5 บาทจ้ะพี่น้อง เอามาสี่กำจ้ะพี่น้องจ้า อีหล่าน้อยได้อีหยังอีก นี่จ้ะ อีหล่าน้อยก็ได้สะตอ ตาเพิ่นขายกำละ 30 บาทนะจ๊ะเนาะ ฝักละ 10 บาทจ้ะพี่น้องจ้า ซื้อมาสามฝักจ้ะ ได้อีหยังอีกมา เดี๋ยวพี่น้องจะมาเบิ่ง เขาเอิ้นหมากอิหยังเด้อ อันนี้ นี่จ้ะ เขาเอิ้นดอกกระเจียวเนาะจ้ะเนาะ ดอกกระเจียวบ้านเฮาทุกมื้อนี้เพิ่นก็ปลูกขายได้แล้วเนาะจ้ะเนาะ อีแหล่น้อยเอามาจักกำเนาะ เอามา 16 กำจ้ะพี่น้องจ๋า นี่จ้ะ เอามานึ่งห่อข้าวไปทำงานเนาะจ้ะเนาะ นึ่งใส่ปลาจ้า นี่ดอกกระเจียวยั่วๆ จ้ะพี่น้องจ๋า นี่จ้ะ เบิ่งจ้ะเบิ่ง งามๆ จ้ะพี่น้อง นี่ ตาสะออนบ่ แหล่น้อยสะออน อีแหล่น้อยก็เลยซื้อมา กำละ 10 บาทเนาะจ้ะเนาะ ได้ห้าดอกหกดอกจ้ะ ถึงดอก ได้หกดอกพอดีพี่น้อง ลางอันก็ห้าดอกจ้ะ 10 บาทเนาะจ้ะเนาะ ดอกละ 2 บาท นี่ อีแหล่น้อยก็ได้หมาก หมากลิ้นไหม้ หมากเพกา ว่าสิเอามากินกับตำบักหุ่งจ้ะ จ้ะ มื้อนี้ก็ได้แค่นี้แล้วนะพี่น้องจ๋า นี่ล่ะ คนขี้โรคอย่างเฮาก็ได้นี่จ้ะ ข้าวกล้องมาถุงหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ เอาไว้ถ้าหุงจ้ะพี่น้องจ๋า นี่จ้ะ บ่มีน้ำตาลเนาะจ้ะเนาะ เพื่อสุขภาพเจ้าของจ้ะ มื้อนี้วันอาทิตย์ไปเที่ยวไสกันแน่เนาะจ้า บางคนก็ไปทำบุญ บางคนก็ไปพาไปเดินห้างนะจ๊ะเนาะ ไปช้อปปิ้ง ไปพักผ่อนที่อากาศที่เย็นๆ จ้ะพี่น้องจ๋า บางคนก็อยู่กับบ้าน เฮ็ดกับข้าวกับน้ำกินกันเนาะจ้ะเนาะ อีแหล่น้อยก็ทำงานบ้านจ้ะ มื้อนี้ซักผ้าล้างตู้เย็นเนาะจ้ะเนาะ พ่อแม่พี่น้องจ๋า นี่ล่ะจ้ะ กับข้าวที่อีแหล่น้อยไปซื้อมามื้อนี้ก็ได้แค่นี้ล่ะจ้า จ้ะ มากิน มื้ออื่นมากินนึ่งปลานำกันเด้อจ้ะ อีแหล่น้อยจะนึ่งปลาใส่ดอกกระเจียวจ้ะ พี่น้องจ๋า มาจ้ะมา มากินข้าวกับอีแหล่น้อยจ้า ไปก่อนจ้ะ แล้วอีแหล่น้อยไปหารีดผ้าไว้จะทำงานมื้ออื่นก่อนเด้อจ้ะ พ่อแม่พี่น้องจ๋า